Morgan Stanley บอก เศรษฐกิจปีนี้โลกเติบโต หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปีหน้าโตต่อ หรือจะเป็นจุดเริ่มต้นของเศรษฐกิจขาขึ้นรอบใหม่ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมทีนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอโทษเลยนะครับที่ผมหายไปนาน แล้วก็ในปีนี้นะครับ ผมมุ่งเน้นที่จะมาให้ความรู้เพื่อนๆ มาหาโอกาสดีๆ ในการสร้างเงินในการทำธุรกิจในการลงทุนมาบอกเพื่อนๆ เราจะไม่จำกัดเฉพาะการหารายได้หรือหาโอกาสจากการลงทุนเท่านั้นนะครับ เพราะผมเผอิญโชคดีนะครับ เจอคนเก่งๆ เจอพี่ๆ เจอน้องๆ ที่ทำธุรกิจ และเขายินดีจะแบ่งปันแชร์ความรู้ให้เพื่อนๆได้ประโยชน์รอดพ้นจากสถานการณ์ปัจจุบันนี้ไปได้นะครับ และเปิดปีนี้นะครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นด้วย Economic Outlook ของ Morgan Stanley นะครับ ก็คือการคาดการณ์เศรษฐกิจในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองครับ ต้องบอกกันเลยว่า โบรก Morgan Stanley นี้เนี่ย เป็นโบรกที่มองแง่บวกมากๆ ซึ่งมองว่าในปีนี้นะครับ เศรษฐกิจโลกจะเติบโตถึง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และปีหน้าโตต่ออีก สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้เห็นตัวเลขเศรษฐกิจโลกที่เติบโตมากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาหลายน่าจะหลัก สิบ ปีแล้วนะครับ และจะเกิดขึ้นในปีนี้ สิ่งที่จะทำให้เศรษฐกิจโลกปีนี้โตนะครับ จะนำโดยการบริโภคและการลงทุนนั่นเองครับ โดยที่ Morgan Stanley ให้เหตุผลโดย สาม ปัจจัยหลักก็คือ หนึ่ง นะครับ เมื่อปีที่แล้วเศรษฐกิจแย่พร้อมกันทั่วโลก ซึ่งเกิดจากการระบาดของไวรัสทำให้เศรษฐกิจประเทศต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าหยุดชะงักไปเลย แต่ในภาพนี้นะครับ ผมต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนว่า โดยเฉพาะประเทศไทยภาพของเราค่อนข้างจะกลับกับคนอื่น เพราะประเทศไทยนะครับ เป็นประเทศที่ควบคุมการระบาดได้อย่างดีอันดับต้นๆของโลก แต่ ในปลายปีที่ผ่านมานะครับ เราเริ่มเห็นเคสการระบาดการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น แล้วเริ่มหนักขึ้นในช่วงต้นปีนะครับ อาจจะทำให้ภาพของเราเนี่ยบิดนิดนึง ซึ่งแตกต่างกับ ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ญี่ปุ่น ยุโรปนะครับ แนวโน้มของผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นโดยตลอดนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ที่ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ย มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแล้วมากกว่า แปดสิบ ล้านคน และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเศรษฐกิจหยุด ในปีที่ผ่านมานะครับ เราจึงได้เห็นนะครับ การอัดฉีดสภาพคล่อง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงิน การจ้างงาน การแจกเงินของประเทศต่างๆ ทั่วโลก จึงทำให้ตัวเลขการบริโภค ของทั่วโลกเริ่มกระเตื้องขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับ และค่อยโตต่อเนื่องมาจนปัจจุบันนะครับ ซึ่งประเทศไทยเราเองนะครับ เราก็เห็นได้ชัดเจน เพราะว่าเราควบคุมการระบาดได้ดี เราปล่อยให้สามารถเดินห้างได้ ทานอาหารในร้านได้เป็นปกติ จึงทำให้ตัวเลขเศรษฐกิจของเราเนี่ยค่อนข้างจะเติบโต อยู่แล้วเมื่อเปรียบเทียบกับสภาวะเศรษฐกิจอื่นๆนะครับ และเมื่อปีที่แล้วเศรษฐกิจโลกแย่กันทั้งโลก ณ ปีนี้นะครับ แม้แต่ยูโรโซนเอง หลายๆสำนักก็คาดกันว่าจะเติบโตมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นการเติบโตที่สูงมากๆนะครับ แล้วเติบโตพร้อมกันทั่วโลก นี่คือเหตุผลหลักอย่างหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจโลกปีนี้เติบโตอย่างมากครับ ปัจจัยที่สองนะครับ กลุ่มประเทศที่เรียกว่า emerging market หรือประเทศตลาดเกิดใหม่ อย่างไทย จีน เวียดนาม ประเทศเหล่านี้จะเป็นผู้นำในการเติบโตของเศรษฐกิจโลกในยุคต่อๆไปครับ ที่เขาบอกว่า go east go east ก็คือมาตะวันออก ซึ่งประเทศตลาดเกิดใหม่เหล่านี้นะครับ ส่วนใหญ่อยู่ในทวีปเอเชียของเรานั่นเองครับ จึงมีหลายๆคนทำนายว่า ต่อไปเอเชียจะเป็นผู้นำเศรษฐกิจโลก ซึ่งนำโดยจีนและอินเดีย และตัวเลขของ Morgan Stanley ที่คาดการณ์นะครับว่ากลุ่มประเทศ Emerging Market นะครับ จะเติบโตถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าแนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจโลกอีก และในปีหน้าจะเติบโตต่ออีกนะครับ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งนำโดยจีน บราซิล และอินเดียนะครับ อันนี้คือการคาดการณ์ของ Morgan Stanley นะครับ ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่า โอ้โห จีน อินเดีย หลายๆคนบอกมี potential ในการเติบโตในอนาคตสูงมาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนนะครับ น่าจะเป็นไม่กี่ประเทศในโลก ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา เศรษฐกิจยังสามารถเติบโตต่อไปได้ และในปีหน้าถ้าเศรษฐกิจฟื้นจริงๆ ตัวของประเทศบราซิลนะครับ ซึ่งเป็นประเทศส่งออกพืชผลทางการเกษตร soft commodity ต่างๆ ยิ่งจะทำให้เศรษฐกิจบราซิลก็จะยิ่งเติบโตมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ข้อที่สามนะครับ จากแนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจทั่วโลก การอัดฉีดเงิน มากมายมหาศาลของรัฐบาลต่างๆทั่วโลกเพื่อพยุงเศรษฐกิจ เพื่อทำให้เกิดการจ้างงานกลับไปสู่สภาวะก่อนการระบาด จะทำให้เกิด inflation หรือเกิดเงินเฟ้อเพิ่มมากขึ้นนะครับ คำว่าเกิดเงินเฟ้อผมขออนุญาตก่อนนะว่าไม่ใช่เงินเฟ้อสูงมากๆ แต่เป็นเงินเฟ้อที่เริ่มเพิ่มขึ้น จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยยิ่งดีขึ้นนะครับ สิ่งที่เงินเฟ้อเกิดขึ้นอยู่ในระดับเหมาะสม จะทำให้เศรษฐกิจสามารถเติบโตได้อย่างไร เราต้องมองอย่างนี้ครับ ถ้าสมมติว่าเรามีต้นทุนทางการเงินหรือดอกเบี้ยนะครับไม่ได้ขึ้น เราเคยกู้ได้ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แต่สินค้าของเราเราสามารถขายได้ราคาที่แพงขึ้น นั่นแปลว่า ถ้าเงินลงทุนเท่าเดิม แต่ขายของได้กำไรเพิ่มมากขึ้น จะทำให้ผลตอบแทนในการลงทุนเราเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ เมื่อผลตอบแทนในการลงทุนมากขึ้น จะทำให้คนอยากมาลงทุนในเศรษฐกิจจริง จะทำให้เศรษฐกิจจริงเนี่ยเกิดการจ้างงานมากขึ้น เพราะกำไรเพิ่มมากขึ้น การขยายตัวของเศรษฐกิจจะสามารถเกิดขึ้น และอย่างที่ผมบอกไปครับว่าทุกรัฐบาลตอนนี้ต้องการการจ้างงาน ต้องการสนับสนุนการจ้างงาน มีการให้สิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมายกับบริษัทที่อยากจะจ้างงานในปัจจุบันนะครับ นี่คือ สาม เหตุผลหลักนะครับ ที่ทำให้ Morgan Stanley เนี่ยมองว่าเศรษฐกิจโลกในปีหน้าโตถึง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะผมดูจากหลายๆสำนักแล้วเนี่ย ทุกคนบอกหมดว่าปีหน้าจะเติบโตหมด แต่ตัว Morgan Stanley กลับให้การเติบโตของเศรษฐกิจที่มากกว่าคนอื่นๆ จากตารางนะครับที่ผมเอามาให้ดูนะครับ ตารางนี้นะครับเป็นตารางการคาดการณ์การเติบโตของ จี ดี พี นะครับของบริษัท Morgan Stanley อย่างเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะครับจะมีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวย่อ เอ็ม เอส หัวตารางคือจากบริษัท Morgan Stanley ตัวที่เขียนว่า Consensus ก็คือค่าเฉลี่ยนะครับที่บริษัทต่างๆ ได้ประมาณการไว้นะครับ เมื่อเราดูนะครับในปี สองพันยี่สิบ นะ เราจะเห็นได้เลยว่าทุกประเทศแทบจะเรียกว่าติดลบหมด มีประเทศจีนประเทศเดียวนะครับ ที่ยังเป็นบวกอยู่ และหลังนะครับ ตารางก็จะแบ่งเป็นส่วนของ global ก็คือทั้งโลก develop market ก็คือประเทศพัฒนาแล้วนำโดยอเมริกา กลุ่มสหภาพยุโรป ญี่ปุ่น อังกฤษ แล้วก็ emerging market นะครับ คือประเทศกำลังพัฒนาอย่างเช่น จีน อินเดีย บราซิล แล้วก็รัสเซียนะครับ จากภาพนะครับเราจะเห็นได้ว่าในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย จี ดี พี ติดลบหมด โดยเฉพาะในกลุ่มยูโรโซน แล้วก็อังกฤษนะครับ ติดลบเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ แล้วก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ นะครับ แต่พอปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กลายเป็นว่าโตหมดครับ จี ดี พี โลกเนี่ย Morgan Stanley นะครับ คาดการณ์ว่าโตถึง หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง โตถึง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เมื่อเทียบกับ consensus หรือว่าการประมาณการค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย อยู่ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าตัว Morgan Stanley มองดีกว่าคนอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอเมริกา ยุโรปนี่ก็มองแย่กว่าค่าเฉลี่ยหน่อย แต่ถือว่าก็ใกล้เคียงค่าเฉลี่ยนะครับ ญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกัน หรือว่าอังกฤษก็เช่นเดียวกัน แต่กลับกันพอเรามาดูในเรื่องของ emerging market นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีน อินเดีย บราซิล หรือแม้แต่รัสเซียนะครับ ตัว Morgan Stanley เนี่ยมองดีกว่าค่าเฉลี่ยหมดเลย แล้วพอเราดูในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ กลายเป็นว่าประเทศเหล่านี้ยังคงเติบโต จุดที่ผมสนใจนะครับ ก็คือตัวของประเทศอเมริกาและยุโรปและอังกฤษครับ เราดูแล้วว่า โอ้โห ปีนี้ Morgan Stanley มองอเมริกาเติบโตถึง ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นการเติบโตที่สูงนะครับ และเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยติดลบแค่ สามจุดห้า แต่เติบโตมาถึง ห ห้าจุดเก้า ตัวของยูโรโซนเองนะครับ เราเห็นว่าการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาหลายปีแล้ว แต่ด้วยปีที่แล้วนะครับ ลงไปติดลบลึกถึง เจ็ดจุดสอง ปีนี้โตกลับขึ้นมาได้ถึง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก consensus นะครับ ส่วนอังกฤษก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือสามารถเติบโตกลับมาได้ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากฐานปีที่แล้วเนี่ยลึกนะครับ จากตารางนะครับแสดงให้เห็นว่า Morgan Stanley ค่อนข้างจะมองการเติบโตของเศรษฐกิจ โลกและเศรษฐกิจประเทศต่างๆเนี่ยดีกว่าคนอื่น คำถามที่น่าสนใจคือเพราะอะไร จากบทความที่ผมอ่านมานะครับ ในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนในปีหน้าด้วย และเรื่องของมุมมองแนวโน้มเศรษฐกิจในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ ตัว Morgan Stanley เชื่อว่าณตอนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการขึ้นของเศรษฐกิจรอบใหม่ ซึ่งเป็นเศรษฐกิจจริงนะครับ จะทำให้แนวโน้มเนี่ยการเติบโตของเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นต่อเนื่องในหลายๆปี จึงทำให้ตัว Morgan Stanley เองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมุมมองบวกกับตัวเลขเศรษฐกิจจริง แต่ผมอยากจะเตือนอย่างนี้ครับว่าเป็นข้อย้อนแย้งที่เราทราบกันมาดีอยู่แล้วนะว่าสิ่งที่ Morgan Stanley คาดการไว้ตามบทวิเคราะห์อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ หนึ่งเลยนะครับก็คือ ความผันผวนและความไม่แน่นอนยังคงเป็นปัญหาหลักของเศรษฐกิจโลกอยู่ อย่างที่สองนะครับ แผลเป็นทางเศรษฐกิจที่หลายคนพูดถึงกัน ไม่ว่าจะเป็นคนหลายๆคนไม่ได้ทำงาน สูญเสียทักษะในการทำงาน โลกเปลี่ยนไป พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน หนี้สูงขึ้น เงินในกระเป๋าคนน้อยลง อุตสาหกรรมต่างๆ หดตัว จะทำให้คนทั่วไปไม่สามารถหารายได้ได้สูงเหมือนดังเดิม อย่างต่อมานะครับ เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไป คนที่หยุดงานไป ขาดทักษะหรือไม่สามารถเพิ่มทักษะให้เหมาะกับงานได้ อันนี้อาจจะเป็นปัจจัยอีกปัจจัยนะครับ ที่ฉุดรั้งการเติบโตของเศรษฐกิจนะครับ อย่างที่สามนะครับ Double Dip Recession ก็คือเกิดการฟื้นของเศรษฐกิจชั่วระยะเวลาหนึ่ง และเศรษฐกิจก็ตกลงไปสู่ความตกต่ำใหม่ แล้วค่อยฟื้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งเป็นการคาดการณ์ของนักเศรษฐศาสตร์เก่งๆหลายคนทั่วโลกนะครับ อย่างที่สี่นะครับ เมื่อเรามองย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเก้า ก่อนเกิดการระบาด หลายๆประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประเทศ Emerging Market ตุรกี อาร์เจนตินา เวียดนาม หรือแม้แต่จีนเองก็มีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจอยู่แล้ว และรวมไปถึงในฝั่งของยุโรปหรืออเมริกาเองนะครับ ซึ่งเป็นประเทศพัฒนาแล้ว เศรษฐกิจก็เติบโตในระดับต่ำมาหลายปี แล้วสิ่งเหล่านี้ยังคงอยู่นะครับ การเกิดการระบาดยิ่งทำให้ หนี้สินต่างๆ ความเข้มแข็งของประเทศต่างๆเหล่านี้ลดน้อยลง น่าจะเป็นปัจจัยหลักอย่างหนึ่งเลยนะครับ ในการที่จะฉุดรั้งทำให้เศรษฐกิจจะสามารถเติบโตได้ในระยะยาว และเป็นขาขึ้นของเศรษฐกิจจริงรอบใหม่ อย่างที่ Morgan Stanley คาดการไว้ แต่ที่บอกแหละครับว่า เราควรต้องฟังความคิดเห็นของหลายๆคน เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการลงทุน และในการหาโอกาสในการสร้างรายได้ของเรานั่นเองครับ แล้วในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผม จะมาเล่าให้ฟังว่ากลยุทธ์ในการลงทุนของ Morgan Stanley ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีอะไรบ้าง คนที่มองบวกจะลงทุนอย่างไร คนที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแห่งการลงทุนอันดับต้นๆของโลก มองการลงทุนในปีนี้อย่างไร ติดตามชมกันได้ในคลิปหน้านะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับ ผมรบกวนช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับ ที่ YouTube คุยการเงินกับที แล้วก็ Facebook คุยการเงินกับที แล้วตัวผมเองนะครับ ก็มีกลุ่มปิดที่ชื่อ Learn and Earn นะครับ ซึ่งทุกวันอังคาร สามทุ่ม ผมกับคุณคิม Property Life นะครับ ก็จะมาเล่าข่าวเศรษฐกิจสรุปข่าวการลงทุนต่างๆทั่วโลกให้ฟังนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ขอเชิญนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ